เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่ผมนายมันม่วงโกดิวเดอร์บียัดเกยนะครับคุณผู้ชมฮะโดยในวันนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็มาอยู่กันใน map หนี obby กันอีกแล้วนะฮะกับ map ที่มีชื่อว่าหนีจาก Area 51 หรือเปล่านะฮะจำชื่อ map ไม่ได้เหมือนกันนะครับแหมเป็นคนที่นะครับผมไล่หา map เล่นนะฮะแล้วก็กดเข้ามาเล่นเดอเลยนะครับโดยที่แบบไม่ได้อ่านชื่อได้อ่านอะไรเลยเนาะโอเคเริ่มเลยดีกว่า คืออันนี้ผมกดอ่านไปแล้วรอบหนึ่งมันก็เลยไม่อันนั้นละโอเคเดี๋ยวมีรถผ่าน ไม่มีหรอกมั้งไปดีกว่า เฮ้ยเอ้ย เอ้าไปครับไปเอ้ย รถก็มีเยอะแยะ เนี่ยพอผมเดินไปมันต้องมาเนี่ย งั้นรอแล้วกันโอเคไปครับ จึ๊บ จึ๊บ ระวังทางคุณผู้ชมถ้าเราโดนฟางนี่เข้าไปเราอาจจะถูกดูดนะฮะ เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยกูจะไอ้นั่นอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยว ปีนขึ้นไปบนเสาไฟโอเคได้เลยครับ จะแดบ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  อุ๊ยอ้าวตกเลยจึ๊บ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  โอเค ข้ามเลยได้ไหมชึบได้อยู่โอเค ก็ต้องมากระโดด อันนี้มันสำหรับชึบโอเคจึ๊บเรียบร้อย อุ้ย ขโมยบัตรโอเคได้เลยครับ ขออนุญาตเอาบัตรมานะครับ ขอบคุณครับรูด เอาไปเลยฉันมีบัตรพนักงาน ผมมาทำงานที่นี่ละ save ดึง เฮ้ยเมื่อกี้โดนนะเนี่ยเมื่อกี้โดนนะแต่ว่าไม่ตายโอเค ถือว่าเป็นผลพลอยได้นะ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยไม่นะ เฮ้ยเจอเราแล้วอย่างนั้นเหรอแตนอ้าว เอ้ย เอ้ยถ่ายแล้วอ่ะ เอ้ยโพสลงโซเชียล ไปสิ ดูว่าพวกเราจะได้เปิด ดูเหมือนว่าไอ้อ้าวภาษาหาอะไรวะเนี่ย คุณผู้ชม เฮ้ย ตั้งเป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ คือแบบมันชอบตั้งเป็นแบบภาษาไทยอัตโนมัตินะแล้วการแปลภาษาไทยใน Roblox การแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยใน Roblox นี่แม่งแบบ โอ้โหโคตรจาก Google Translate นะฮะเอ้ยเอ้ยอุ้ยเกือบ โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว อ๋อให้เราโหลดออกไปนี้ใช่ไหม โอเคงั้นเรารอ โอเคเดี๋ยวผมรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้า ผมจึ๊บอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ามึงจะโดดขึ้นมาทำถ้วยอะไรเนี่ยเฮ้ยเอ๊ะ ลงไปนั่นแหละก็ไป อ่ะจึ๊บ โอเคแล้วรอไปโอเคเปิดครับเอ้ยเออเฮือเกือบแล้วมึง รีบไปเอากุญแจได้จัดให้จ้า เออ เชิบเอ้ยเนี่ยเกือบ เอ้ยหูเส้นยาแดงผ่าแปด แล้วทางนี้มีอะไร อ๋อทางนี้ต้องใช้กุญแจ แสดงว่าเราต้องไปเอากุญแจก่อนชึบ ชึบ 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 จึ๊บเรียบร้อย มาคุณผู้ชมเรียบร้อยจึ๊บกุญแจมานี่ครับปลดล็อก จงเปิดซะประตูเอ๋ย ฟีปิ้ว โอ้โอนั่นมันดวงตาของเอเลี่ยน ดูทรงแล้วจะเป็นเอเลี่ยนสายพันธุ์14สายพันธุ์ สายอะไรดีสายพารามีเซียแล้วกันตายก็ต้องเป็นสายโซออนสิถูกไหม สายโซออน อ่านว่าโซออนหรือโซออนวะส่วนตัวผมอ่านว่าโซออนนะไม่ได้อ่านโซออน นะ ถึงในภาษาอังกฤษมันจะเป็น ZON เอ้ยไม่ใช่ดิ ZOAN นะฮะโซออน แต่ว่าภาษาญี่ปุ่นนะฮะคุณผู้ชมเราเอาตามตรงก็ต้องอ่านว่าโซอนนะใช่ โซอน อะอึน ภาษาญี่ปุ่น101นะฮะคุณผู้ชม คือผมนะคุณผู้ชมมีเรื่องอยากจะเล่านะเพราะว่าคือ ผมเนี่ยนะฮะเรียนสายญี่ปุ่นมานะฮะคุณผู้ชมพูดตามตรงไหม ตอนเรียนในตอนม.4 นะฮะคุณผู้ชมรู้สึกสิ้นหวังมากนะเพราะว่า คุณผู้ชมหรือน้องๆหนูๆคนไหนนะครับที่ดูแล้วรู้สึกว่าโอ้ฉันอยากจะเข้าสายศิลป์ญี่ปุ่นจังเลยเพราะฉันอยากจะ เข้าใจว่าตัวละครในอนิเมะตัวละครในเกมพูดอะไรกันคุณผู้ชมฮะ ผมอยากให้คุณผู้ชมนะฮะละทิ้งความคิดพวกนี้ไปก่อนนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าบางทีคุณผู้ชมนะฮะอาจจะไม่ได้ เข้าใจนะฮะ ในภาษาญี่ปุ่น ที่แบบ ของตัวละครที่คุณชอบก็ได้นะครับเพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้เรียนรู้อะไรจากภาษาญี่ปุ่นเลยนะครับเพราะว่ามันยากโคตรนะฮะคุณผู้ชมถ้าแบบคุณผู้ชมไม่ได้มีใจรักในแบบภาษาญี่ปุ่นแบบสุดๆนะฮะก็จะค่อนข้างยากนิดนึงนะฮะนิดนึงนะนิดนึงแต่ผมเนี่ยก็จำพวกแบบคำคาตะเอ้ยคาตะคานะนี่ผม จำได้แบบบางคำอะนะ ส่วนที่รางานะก็แบบนิดเดียวอะ คุณผู้ชมผมจะไม่เน้นเก็บไอ้แดงๆด้านล่างนะเพราะผมรู้สึกว่า เก็บให้ตายยังไงเราก็เก็บไม่ได้นะครับทางชี้อย่างงี้กูดูยังไงยังไงไม่รู้ว่ะ อ๋อนี่ทางนี้ทางนี้โอเค เดินตามหาลูกศรก็พอนะฮะคุณผู้ชมชึบโอ้ห้องมืด อะไรอะ พื้นลื่น อุ้ยถือว่าเราต้องหนี ใช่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 อุ้ยเย็ดแม่มึง ขออภัยสำหรับคำหยาบนะฮะ ชึบ เฮ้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  เฮ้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 นายชักจะวิ่งเร็วเกินไปละนายเอเลี่ยนเอ๋ย พ่อหนุ่มกู๊ป นะกู๊ปหรือวิวแก๊กซ์ วิวแก๊กซ์มากกว่านะไม่ใช่กู๊ปน่าจะวิวแก๊กซ์นะฮะใครดูเบนเทนนะฮะคุณต้องรู้จักนะฮะวิวแก๊กซ์ วายร้ายอันดับหนึ่งตลอดกาลนะของเบนเทน จึ๊บ โดดมาแล้วชึบ มาครับเพื่อน เราอยู่ใน Spaceport Room ไปกดตรงปุ่มไอสัตว์ยังอ่านไม่เสร็จเลย เว้ยรีบปิดไปไหนคุณเพ่ เราต้องขึ้นไปใช่ไหม เราต้องไปกดตรงไหนอะ อ๋อตรงนี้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  ชึบโอเคกด เรียบร้อย ประตูเปิดประตูเปิด แต่เวลาชึบ โอ้โหเดี๋ยวตอนกระโดดลงมามีเสียงดังแกรบด้วยเฮ้ยเหมือนชีวิตจริงเลยนะฮะคุณผู้ชมคือแบบถึงผมตอนนี้ผมจะอายุไม่ค่อยเยอะนะฮะแต่ว่าลุกหนึ่งทีนี่เสียงดังแกรบเลยนะฮะคุณผู้ชม บิดขี้เกียจทีนี่กระดูกดังทีนะฮะแบบกรุบกรับกรุบกรับนะฮะ ด้านบนมีบล็อกโอเคเราไปเอาหน่อยแล้วกัน เอ้ยเดี๋ยวอุ้ยเกือบแล้วมึง อายเกือบตายเชิบ เชิบแล้ว จึ๊บเอ้ยนี่ง่ายด้วยนะเนี่ยโดดลงมาจึ๊บ ป๋อง ชึบชึบ โดดไป 1 2 3 4 5โอ้เดี๋ยว6 7 8 9 10 11 11และ12 13 14 15 15 ครั้งเท่านั้น เฮ้ยเราจะขึ้นกระสวยอวกาศปล่อยได้3 2 1เริ่มปิ้ว เดี๋ยวไม่นะไอ้จรวดมันพาเราไปดวงจันทร์นะ เอาไอ้นี่ เดี๋ยวนะ เฮ้ย มึงหายใจในดวงจันทร์ได้ไงเนี่ยชุดอวกาศก็ไม่ใส่ หรือว่านายมันม่วงของเรานั้นจะ เป็นผู้ที่มีพลังอุ้ยโอ้แรงโน้มถ่วงโอเคโอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะฮะ โอ้โหอิงตามกฎแรงโน้มถ่วงด้วยโคตรดีโคตรเยี่ยมนะฮะ จึ๊บอ้าวอุ้ยโอ้โหโดดถึงนี่เลยเหรอ ผมขอเก็บด้วยก่อนแล้วกัน ดูนะทั้งเกมมี25อันกูเก็บได้3อันนะฮะ4อันแล้วนะฮะ โหแต่ว่ากว่าแม่งจะลงมานี่อย่างไอ้นั่นเลยวะ ชึบอุ้ยได้เวลาโดบ กิน มันดีดโอ้โหเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ดึง อุ้ยเอ้ยถ้าผมว่าโดดนี้ได้ง่ายอยู่นะ เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหสัตว์เกือบปิวไปแล้วเมื่อกี้นี้ เชิบ เชิบ เอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว ว้าย กระดูกดังหักดังกรอบแกรบ นะฮะ Don't let Mr. Alien get the best of you โอ้โหแล้วมาเกิดใหม่นี่ตรงนี้เลยเหรอ โอ้โหงั้นแสดงว่าเราต้องเทคเดียวผ่านนะฮะ หรือว่ามันอาจจะมี save ระหว่างทางหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชม อาจจะมี save ระหว่างทางก็ได้นะฮะ เชิบ ชึบ ขอกินหน่อย ได้เวลา กระโดดดึงดังพร้อมกับความเร็วเหนือแสง วิ่งด้วยความไวสองมัก มาเป็นเพลงเลย จึ๊บ เดี๋ยวเร็วไปก็ไม่ดี จึ๊บอ้าวดึง เดี๋ยวนะ ค่อยนั่นก่อนดึง เกือบแล้วมึง เอ้ยโอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งขึ้นตอนนี้สิพี่ ให้คนเขากำลังใจนั่น ดึง โอเค ดึง ลงลงลงเป๊ะโอเค ดึง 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 เกือบแล้วมึง ดึง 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 ดึงอ้าวเรียบร้อย ดึงหนึ่งแม่แบบคุ้นๆเหมือนผมเคยเล่นไปแล้วยังไงไม่รู้ป่ะคุณผู้ชมดูทรง เหมือนเคยเล่นไปแล้วเลยนะฮะ เจิบ ถ้าลงคลิปซ้ำก็ถือว่านี่เป็น part ของนายมันม่วงนะฮะในอีก อาจจะประมาณ6 เดือน7 เดือนข้างหน้านะครับ เชิบอันนี้คือนายมันม่วงคนใหม่นะฮะไม่ใช่คนเก่า โดดดึง จึ๊บโอเค ต้องไปไหนต่อจ๊ะ ด้านนี้เหรออ๋อตรงนี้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  โดดไปชึบ อุ้ยยังสูงยังสูง กระดูกเข่าดังกรอบแกรบ25 อันเก็บได้8 อันละ ดูดี เจิบ ชึบอ้าว โอเคโอ้ใกล้ถึงแล้วฮะใกล้ถึงแล้ว ชึบชึบ โดดดึงอีกดึงโอ้ยเดี๋ยวเกือบแล้วเบิ้งเอ้ยโอเค ไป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  เขาดูว่าเขาคำนวณอย่างดีนะว่าโดดอย่างเงี้ยถึงแน่นอนนะฮะ โอเค ชึบ ชึบ โอเค เฮ้ยผมจะกลับบ้านมาได้เดี๋ยวเอ้ย ผมจะกลับบ้านให้ผมกลับที่อะไรอะ แต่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 เอ้ยเดี๋ยวเอ้ย ใกล้จบแล้วโอ้เนี่ย you so close อ้าว มัน save แล้วเหรอมันยังไม่ save ดิเดี๋ยวเราจะไปเก็บไปเนี่ย เก็บก่อนชึบโอเค ชึบ เฮ้ยเดี๋ยวนะรอมันลงก่อนดีกว่าวะ ไปครับ ไปครับไปครับไปครับ เอ้ยอย่าพึ่งนะ เดี๋ยวผมว่ามันลงแน่เลยว่ะรอก่อนชึบโอเค ไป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  จะเดินเข้าแล้ว เชิบ ได้เวลากลับสู่ดาวโลกของเรา เอ๊ะกลับหรือยัง เฮ้ยอะไรอะ มาเป็นหน้าอย่างเงี้ยพี่ อ๋อโอเคโอเคงั้นเราเข้าต้องเข้าตรงนี้ใช่ไหม ชึบอ่ะ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว เดี๋ยวโอเค เร็ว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  สอนว่าอย่าใจร้อนหนา เข้าใจไหมอเจ้า อเจ้ามันม่วง อย่าใจร้อนเข้าใจไหมอเจ้าอย่าใจร้อน ให้มันขึ้นไปแล้วไอ้นั่นก่อนแล้วอเจ้าค่อยไอ้นั่น แต่อเจ้าก็ยังจะดึงดันทำแบบเดิมดูซิอเจ้าจะตายไหมโอ้อเจ้าไม่ตายเว้ยนายมันม่วง โอเคเดี๋ยวให้ไอ้ตัวแดงๆลงไปก่อนนะฮะ ชึบไปเลยอเจ้านายมันม่วง โดดดึง แต่ไม่ดึงนะอยู่ในนี้บรรยากาศน่าจะเหมือนกับที่โลก ด้านอิดอ้าวด้านอิดก็มา ให้ตายเถอะนี่มันอ้าว2 วันต่อมา ฮะ ฉันมาพานายออกไปแล้ว ฮะอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ไอเอเลี่ยนนะมันเป็นเจ้าของ Area 51มันบ้าไปแล้วแล้วมันอยากจะกินแบบอ้าวโอ้ยให้กูแปลจนจบก่อนก็ไม่ได้อีนี่ ฮี่ เฮ้ยอะไรอะ เดินตามนี้เหรอ อ๋อเดินได้โอเค โหเห็นใสๆนึกว่าให้เดินตรงสีเหลืองๆนะฮะ สวัสดีครับอ้าว เอ้า โอ้ยตายกูตายอย่างเงี้ย ไปเลยเพ่ เราจะเดินตามแสงเลเซอร์ไป แสงเลเซอร์ตัวร้ายทำให้เราขาขาดนะฮะ ชึบโอเค เจิบ เจิบเจิบเอ้ยเอาติดอะไรอ๋อโอ้โหต้องลงด้านล่างโอเค เอ้ย โวยวายนะฮะผู้ชมชึบ เฮ้ยผมชอบโต๊ะอย่างนี้ว่ะเฮ้ยเท่นะเว้ย แบบเก้าอี้ลอยได้โต๊ะลอยได้อะไรเงี้ยโต๊ะกลมๆนะ ชึบ ขอกดปุ่มนะครับโอเค สวัสดีครับ Mister Alien ผม Mister Purple Potato คน กูดกูดนะฮะ สวัสดีครับ อันนี้จะเป็น เขาบอกให้กดปุ่มอะไรสักอย่างผมเดาว่าจะเป็นตรงนี้ เจิบ เจิบ เจิบได้เวลาที่เราจะได้กลับบ้านแล้วสินะ อ๋อเจ้ามันม่วงเชิบ เชิบเชิบ อ๋อเจ้ามันม่วงอ๋อสองทางโอเคงั้นเราไปอีกทางหนึ่ง ชึบ อุ้ยเดี๋ยว ชึบเอ้ย ถ้าเวลากูโดนเลเซอร์แรงเหมือนกูโดนฟ้าผ่าแล้ววะ โอเค เรากดทางนั้นแล้วนะครับเราเหลืออีกทางหนึ่ง ชึบชึบ ดึง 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 ไอ้ที่ผมเดินผ่านไปได้เลยปะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้งั้นเราไปทางนี้จึ๊บอ้าว กด ติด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 ส่งนายมันม่วงกลับบ้านโดยด่วน นายมันม่วงคนดีคนเดิมว้า เอื้อ ฮะกลับบ้านแล้ว ว้าว นั่นสินะ Mister Alien แกไม่รอดแน่บอกเลยเอ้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 ย เฮ้ย โดนแดก โอ้โห โอ้โห โอ้ อ้าว What the hell อะไรอ่ะ เราอยู่ในตัวของไอเอเลี่ยนเนี่ยบัตรเอ้ยอะไรเนี่ย แต่เขาเกิดกระแทกตกลงมาที่โลกนี้ อุ้ยแสดงว่ามันกำลังสลบอยู่ครับคุณผู้ชมงั้นเราใช้โอกาสนี้ในการ เดินหนีนะครับออกจากตัวเอเลี่ยนนะฮะซึ่งแน่นอนครับทางออกนะฮะสำหรับเวลาที่เราแบบโดนสัตว์อะไรก็ตามแต่ครับกินเข้ามาครับไม่ใช่เราต้องไปออกทางปากครับเราต้องไปออกทางตูดนะฮะคุณผู้ชมงั้นเราต้องหารูตูดของเอเลี่ยนให้เจอนะจ๊ะจึ๊บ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 ไปเดี๋ยวจึ๊บอ้าว โอ้ยนี่หัวใจ ชึบ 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 เช็ดจุดไอ้แม่งมึงเกือบตกตัวทีครับชึบ ชึบเอ้ยโอ้โห ชึบ ชึบชึบโอเคไปนี่ต่อนะฮะคุณผู้ชม เหมือนเราจะใกล้ท่อขี้แล้วนะฮะโอเค ชึบ ชึบเอ้ยหาตกเออ เดี๋ยว music ปิดเปิดสิพี่โอ้เพิ่งรู้ว่าเพิ่งปิดนะเนี่ยให้ตายเถอะ เชิบ เชิบเพราะว่าต้องไปปลายหน่อย อ๋อสีแดงนี่โดนได้โอเคทีแรกไอเราก็นึกว่าโดนไม่ได้ปะโถเอ้ย เดี๋ยวไปเก็บอันนั้นก่อนดิ ชึบโอเค จึ๊บจึ๊บอ้าว เดี๋ยวนะขึ้นตรงไหนต่อตรงนี้จึ๊บเอ้ยตกตก อย่าตกพี่อย่าตกไม่เอาไม่เอา อย่าเล่นอย่างนี้นะฮะ ไปไงไปตรงไหนต่อ เอ้า ไหนต่อวะ เดินเข้าไปอย่างนี้เหรอ เฮ้ยเป็นไงพี่ เดี๋ยวผมดูนี่ก่อนโอเค โหเราต้องไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเหรอ ชึบ อ๋อนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ชึบ ชึบโอเค ชึบ จึ๊บโอเคนี่ถึงแล้วไม่เห็นทีแรกนะฮะถึงรูตูดเอเลี่ยนแล้วครับคุณผู้ชม รูตูดของวิวแก๊กซ์นี่ไงเป็นไงเหม็นนะฮะคุณผู้ชม เอาละฮะคุณผู้ชมดูเหมือนว่าเรานะจะนะฮะก็จบไปแล้วนะครับผู้ชมสำหรับ map ในการหนีนะครับผมจากวิวแก๊กซ์นะฮะที่จริงก็ไม่ใช่วิวแก๊กซ์หรอกนะฮะแต่เป็น ไอเอเลี่ยนนะฮะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับนะฮะอย่าลืมนะฮะอย่าลืมนะฮะที่จะกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้กับนายมันม่วงคนนี้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมบ๊ายบายจ้า เจ็บๆ